และนี่ก็คือฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติใน Minecraft Bedrock นะครับอ่าก่อนอื่นเนี่ยผมก็แค่เพียงปลูกต้นไม้ตรงนี้ใช่ไหมครับผมอ่าพอต้นไม้โตมันก็จะถูกผลักมาอย่างนี้นะครับผมอ่าก็ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็มาดูคลิปสั้นๆแป๊บนึงนะจุดที่ทุกคนอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยเพียงแค่เข้ามาที่ลิงก์ใต้ description เนี่ยแล้วกดถูกใจแล้วก็จะเห็นโพสต์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถูกใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยว่าเราอยากได้ฟาร์มอะไรให้นึกถึงเราWangZiJaoนะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะโพสต์เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาดูอ่า อุปกรณ์ก็มีจำพวกนี้เลยนะครับในการสร้างฟาร์มต้นไม้ของเรานะครับผมอ่ะก็ก่อนอื่นเนี่ยเราหาพื้นที่ได้เลยนะครับผมอ่ะในที่นี้ผมจำลองโลกคือโลกพื้นที่ราบนะครับ ให้เรานะครับอ่าวาง orb dispenser หนึ่งอัน แล้วก็วาง piston ขุดสูงขึ้นมาสาม สอง สาม สี่ ห้าอันนะครับ ประมาณนี้ แล้วต่อไปนะครับให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับผมอ่าแล้ววางจากนั้นเนี่ยวางเลเวอร์ไว้ข้างบน แล้วให้เราเนี่ยเอา observer นะครับหันมาฝั่งนี้หนึ่งอัน แล้วก็หันด้านหลังหนึ่งอันนะครับ มันก็จะปึ๊กปักปึ๊กปักประมาณนี้นะครับผม เราก็กดคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะไม่มีเสียงนะครับผมอ่าก็คือไฟจะไม่ถูกจ่ายมาฝั่งนี้นั่นเอง แล้วต่อไปเนี่ยให้เราเอา hopper นะ shift คลิกขวาบนนี้เลย แล้วต่อไปเนี่ยก็วางอันนี้อีกอันอ่า shift คลิกขวาบน hopper นะครับอ่าเราจะเอาเป็น chain ก็ได้นะครับในที่นี้แต่ว่าเอาเป็นอันนี้นะครับ มันก็จะประหยัดพื้นที่ดีอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ วางมาสองบล็อกนะครับ แล้วก็สองบล็อก สองบล็อกนะครับอ่าจะได้เป็นอย่างนี้นะครับสองคูณสามนะครับอ่า ลงมาข้างล่างนี้ แล้วต่อไปนะครับให้เราเอาอันนี้ครับ observer หันมาฝั่งนี้นะอ่า shift คลิกขวา แล้ววาง redstone สี่บล็อก หลังจากนั้นเนี่ยใส่เจ้านี่นะครับ reparator นะครับอ่าประมาณนี้อ่าได้อย่างนี้นะครับ เราก็ลงมาคลิกขวาตรงนี้หนึ่งอันนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย หนึ่งสองสามนะครับสาม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับคลิกขวาหนึ่งครั้งอันนี้คลิกขวา สามครั้ง ต่อไปนะครับ เราก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับ วางไว้ข้างล่าง ข้างล่างนี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งอัน ต่อไปเนี่ยตรงตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เป็นกระจกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้อ่าข้างล่างนี้เนี่ยเราก็ เว้นไว้หนึ่งช่องแล้ววางเป็น บล็อกอะไรก็ได้ แล้วต่อไปนะครับ เราก็วางเป็น redstone dust ตรงนี้หนึ่งสองข้างบนนี้ก็วางไปสามอันมันจะเชื่อมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็วางตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็วางข้างบนหนึ่งอันนะครับ มันก็จะเชื่อมกันหมดนี่แหละ ใช่ไหมเนี่ย ต่อไปเนี่ยเรามาข้างล่างข้างหน้าข้างหน้านี้นะครับ อ่ะแล้วก็วางขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่นะครับ อ่า แล้วต่อไปเนี่ยให้เรา piston วางไปสิบเอ็ดบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก เจ็ดแปดเก้าเก้าสิบสิบเอ็ด พอได้สิบเอ็ดอย่างนี้นะครับ ให้เราวางเป็นนี้ครับ หันมาฝั่งนี้แล้วเราวางเป็น observer ประมาณนี้ อ่าแล้วครับได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วให้เราเนี่ยวางขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกสามบล็อกนะครับหนึ่งสอง สามนะครับ แล้วก็วางท่วมนี้เลยนะครับผมอ่าวางไปเลย นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ทำเป็นวงจรเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ รูปตัว L อ่ารูป L ประมาณนี้ อันนี้หนึ่งครั้งหนึ่งสองสามนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางบล็อกตรงข้างล่างนี้นะครับหนึ่งชั้นนะครับหนึ่งแล้วข้างบนปึ๊บตึ๊บตึ๊บประมาณนี้เห็นปะแล้วต่อไปเนี่ยเราก็วางกระจกหนึ่งอันบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งอันประมาณนี้พอเราวางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็วางเป็นเจ้านี่ได้เลยครับ อาร์ redstone ปึ๊บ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 นะครับปึ๊บนะครับ เชื่อมขึ้นมาอย่างนี้อ่าเอาละครับก็ ถ้าอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะพาทุกคนทัวร์วงจรวนหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมองมองไม่ทันก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ผมแค่วนให้ดูครั้งหนึ่งปึ๊บทันไหมอ่าไม่รู้นะอ่ามาสร้างต่อกันดีกว่า ทุกคนสร้างถึงตอนนี้ก็น่าจะไม่พลาดกันแล้วแหละอ่ะพอตัวนี้เนี่ยเราก็มาตรงนี้นะครับ เราก็ทดลองโดยการวางหนึ่งบล็อกนะครับ มันจะผลักมาอย่างนี้นะครับ ผมดูชึบมันต้องผลักอย่างนี้นะครับคือวงจรเราสำเร็จแล้วนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นของ bedrock นะครับ ถ้าจาว่าจะอีกเป็นอีกหนึ่งวิธีอีกหนึ่งวงจรนะครับ จะง่ายกว่านี้อ่าส่วนตรงนี้เราก็วางได้เหมือนกันชึบก็จะผลักอย่างนี้นะครับอ่าก็คือวงจรเราสำเร็จแล้วแหละพอได้อย่างนี้นะครับ เรามาด้านหน้านี้นะครับอ่าเราขุดไปสามบล็อกหนึ่ง สอง สามนะครับ ต่อไปนะครับผมทุกคนเรามาตรงนี้นะครับ ขุดไปสามบล็อกหนึ่ง สอง สามใช่ไหมแล้วตรงนี้นะครับ ตรงกระจกเราวางไปหนึ่ง สอง สามบล็อกเหมือนกันอ่าแล้วทุบบล็อกแรกทิ้ง แล้วมาด้านหน้านี้นะครับแล้ววางขึ้นมาหนึ่ง สอง สามบล็อกประมาณนี้นะแล้วต่อไปเนี่ยเราก็ทุบบล็อกนี้ทิ้งเลยนะครับปุ๊บอ่าเป็นรูปอย่างนี้ แล้วต่อมาอีกหนึ่ง สองบล็อกนะครับ ต่อไปเนี่ยเรามาด้านหน้านี้ปุ๊บวาง redstone หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนะครับผมอ่าต่อไปเนี่ยเราก็ให้เราขึ้นมาตรงนี้นะครับปึ๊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 บมาด้านหน้านี้อ่าเราวาง piston ดันมาฝั่งด้านหน้าเราหกอันนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยเราวางเป็น redstone สองอันนะครับอ่าแล้วเราก็มาทดลองวงจรเราวางตรงนี้หนึ่งอันชึบอันนี้ก็ต้องผลักเหมือนกันนะครับชึบอ่าพอวงจรทำงานแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราวางตรงนี้สองอันสามอันประมาณนี้นะชึบชึบแล้วทุบสองอันด้านหลังทิ้งปึ๊บอย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ามาด้านล่างนี้เราก็ทำการอ่ะพอมาตรงนี้เราก็เปิดกล่องได้เลยครับปึ๊บแล้วก็ทำการใส่ hopper เข้าไปนะครับชึบอ่าประมาณนี้ใส่ bone meal เข้าไป มันก็จะถูกเข้ามาตรงถูกดูดเข้ามาตรงนี้นะครับ dispenser อ่าแต่เปิดเครื่องก่อนนะครับมันถึงจะดูดมาประมาณนี้นะอ่าแล้วครับก่อนที่ไปดูกันต่อเนี่ยที่ได้ฟังนะครับเนี่ยก็รู้เรื่องผมจะนะครับผมเราก็มายืนตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าแล้วเราปลูกต้นไม้ไปชึบนะครับตัวมันก็จะถูกผลักประมาณนี้นะครับอ่าส่วนเกินๆเนี่ยมันก็จะถูกผลักมาปึ๊บประมาณนี้แล้วก็วางไป นะครับ ก็จะถูกผลักไปอย่างนี้เรื่อยๆนะนะครับ ผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะก็เราก็วางเรื่อยๆพอมันสุดตรงนี้ใช่ปะ เครื่องก็จะถูกผลักมา เอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติ ใน Minecraft นะครับ ก็มีอะไรอัตโนมัติไหมคือมันมันไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้นใช่ไหมก็บางคนก็บอกเอ้ยมันใช้ของเยอะนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าให้ทุกคนคิดนะทุกคนไม่ต้องแบบวิ่งไปหาต้นไม้ ถ้าทุกคนทำฟาร์มต้นไม้ไว้ ทำพื้นที่โล่งใช่ปะแล้วก็ปลูกต้นไม้ไปเราต้องเงยหน้าขึ้นใช่ปะแต่นี่คือดีตรงที่แบบว่าเรายืนข้างบนนี้ แล้วก็ไล่ตัดเป็นแถวอย่างนี้เลยปึ๊บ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 ง่ายกว่าเยอะนะครับ ก็แล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกนะครับ แต่ยังไงฟาร์มก็ต้องดีกว่า ปกติอยู่แล้วแหละอ่า ก็ถ้าอยากได้ฟาร์มไหมครับอย่าลืมพวกเรานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมวู้ฮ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 ู้ ปึ๊บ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 